พลอยพูดถึงเวียร์ 3 ธันวาคม 2021 สถานะชัดเจนแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สวัสดีจะมานำเสนอเรื่องราวของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ในตอนนี้เขากำลังถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับนักแสดงสาวชื่อดังคนหนึ่ง นอกจากนี้ชาวเน็ตยังคิดว่าเธอคนนี้เป็นมือที่3ระหว่างเวียร์กับเบลล่าด้วยค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ เมื่อพูดถึงพระเอกหนุ่มก็ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้มีผลงานในวงการบันเทิงมาแล้วมากมาย ไม่เพียงแค่นั้น เขายังได้รับรางวัลด้านการแสดงมาแล้วหลายเวทีด้วยค่ะทุกคน ซึ่งเขาก็คือเวียร์ ศุกลวัฒน์นักแสดงหนุ่มหล่อที่มากความสามารถ และต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของเขานั้นกำลังได้รับความสนใจจากสื่ออย่างมาก เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาเปิดเผยว่าตัวเขาและเบลล่ารานีได้เลิกรากันแล้ว จนทำให้หลายคนเกิดความสงสัยอย่างมากว่าข่าวดังกล่าวเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สาวเบลล่าได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วค่ะ โดยเธอยอมรับว่าขณะนี้เธอและหนุ่มเวียร์ได้ลดสถานะลงมาเหลือแค่พี่น้อง นอกจากนี้ยังได้มีการพูดคุยตกลงกันด้วยดี และไม่ได้มีเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งก็สร้างความเสียดายให้กับเหล่าแฟนคลับที่ติดตามพวกเขามาตั้งแต่แรก เพราะจะเห็นได้ว่าพวกเขาเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้พวกเขายังได้คบหาดูใจกันมายาวนานกว่า 9 ปีด้วยค่ะทุกคน แต่มีชาวเน็ตบางส่วนที่ไม่เชื่อว่าทั้งคู่นั้นเลิกรากันด้วยเรื่องของมุมมองที่ไม่ตรงกัน นอกจากนี้ยังมีการจับสังเกตภาพภาพหนึ่งที่หนุ่มเวียร์เคยไปลงใน IG ของตัวเอง จะเห็นได้ว่าในภาพนั้นมีผู้หญิงเป็นผู้ที่ถ่ายภาพให้ ก่อนที่หนุ่มเวียร์จะลบภาพดังกล่าวไป และการตามสืบก็พบว่าคนที่ถ่ายภาพดังกล่าวให้ก็คือนักแสดงสาวพลอยภัทรากร อย่างที่ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้หนุ่มเวียร์ได้บินไปที่ประเทศออสเตรเลียเพื่อถ่ายทำภาพยนตร์ ทั้งนี้สาวพลอยเองก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่บินไปที่ออสเตรเลียด้วยเช่นกันค่ะทุกคน และจะเห็นได้ว่าบรรยากาศการถ่ายทำนั้นเป็นไปด้วยความอบอุ่น ซึ่งสาวพลอยที่ทราบเรื่องก็ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วค่ะ โดยเธอบอกว่าเธอไม่ได้รู้จักหนุ่มเวียร์เป็นการส่วนตัวแต่อย่างใด และไม่ได้เป็นมือที่3ระหว่างเวียร์กับเบลล่าแน่นอน นอกจากนี้เธอบอกอีกว่าเธอนั้นมีความสนิทสนมกับคนอื่นๆในกองถ่ายด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นการออกมาบอกชัดเจนแล้วนะคะทุกคน ทั้งนี้ก็คงต้องรอฟังเรื่องราวทั้งหมดจากปากของหนุ่มเวียร์ ในวันที่ 15 ธันวาคม 2564 ที่กำลังถึงนี้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยค่ะ